กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ข้าพระพุทธเจ้า นายวีระ เลิศวานิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ จิตอาสาพระราชทาน และประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า สามัคคีแก่คนในชาติ ในสุภวาระมหามงคลสมัย วันคล้ายวัน เฉลิมพระชนมพรรษาแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน จิตอาสา 904 จึงได้จัดทำโครงการจิตอาสาพัฒนา 5 ภาค สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย ณ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลพังขว้าง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ปวงข้าพุทธเจ้าขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดี และจะยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม รักษาสืบไป
เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ
ราชการจังหวัดสกลนคร นายวีระ ฤกษ์วาณิชกุลที่เคารพ กับผมนายชัดชัยศรีเฉลาเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสกลนคร ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิด โครงการจิตอาสาพัฒนา 5 ภาค สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย ปลูกต้นไม้ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำทาสีเสาหลักนำทางคอนกรีตถนนในโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น กำจัดวัชพืชลอยน้ำ ปรับปรุงภูมิทัศน์ และทำความสะอาดโดยรอบบริเวณโครงการและพัฒนาคลองส่งน้ำเพื่อให้สามารถระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณที่ทำการปกครองจังหวัดสกลนครอำเภอเมืองสกลนครศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ องค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นทหารตำรวจจิตอาสาอำเภอเมืองสกลนครและทุกภาคส่วนที่สนับสนุนการจัดงานอย่างดียิ่ง
พัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย บริเวณโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น อันเนื่องมาจากพระดำริตำบลพังกว้าง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครในวันนี้นะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับได้พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับเพื่อให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคีโดยเน้นการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ไม่มุ่งหวังสิ่งตอบแทนเพื่อพัฒนาพื้นที่และชุมชนต่างๆให้มีความเจริญสร้างประโยชน์และความสุขต่อประชาชนและชุมชนนะครับอย่างถาวร จากคำกล่าวรายงานของท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับเราได้ทราบว่าจังหวัดสกลนครนะครับเราร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินโครงการนะครับจิตอาสาพัฒนาการเกษตรนะครับโดยมีการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่สาธารณประโยชน์ทำความสะอาดกำจัดวัชพืชตลอดจนปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและปลูกต้นไม้บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลพังขว้างอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครนะครับท้ายนี้ผมขอขอบคุณนะครับ ทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจิตอาสาทุกท่านนะครับที่ได้เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกๆท่านประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะครับบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วขอเปิดโครงการจิตอาสาพัฒนา 5 ภาคสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยณบัดนี้ครับ